มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานและเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างครับ ไปเริ่มกันที่จังหวัดสุโขทัยครับนายสุชาติทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้กับครอบครัวของเด็กหญิงกมลชนกปวนยศอายุสองปีผู้เสียชีวิตจากการพลัดตกน้ำและสูญหายบริเวณฝายมะโกมาลัยตำบลเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกและมอบเงินให้กับครอบครัวของนายอัมพรนบนอบอายุห้าสิบเอ็ดปีเสียชีวิตจากการพลัดตกน้ำในห้วงสถานการณ์อุทกภัยที่ผ่านมา เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ
นอกจากนี้เองนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ครับนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ผู้แทนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชาขออภัยครับในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้มอบสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นแก่ผู้ประสบอัคคีภัยครับประกอบด้วยครอบครัวนางสาวบัวพังชัยสงฆ์นางทองสุขนายทองสุขศรีสุขและนางสาวกฤษณาศรีสุขหลังเกิดเขตอัคคีภัยครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาครับทำให้บ้านเรือนทั้งสามหลังหมู่ที่สองตำบลกลางแดดอำเภอเมืองได้รับความเสียหายทั้งหลังแล้วก็บางส่วนครับสร้างความปลื้มปิติแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือครับ
นายนาวินสังขมาศนายอำเภอชนแดนผู้แทนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบให้ครอบครัวนายวีระคล้ายแก้วผู้ประสบอัคคีภัยณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์หลังบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหมู่ที่ยี่สิบสี่ประสบอัคคีภัยเสียหายทั้งหลังเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบนาฬิกาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยครับ